สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอายค่ะ อายมีเจ้าคันนี้มาแนะนำค่ะ MG ห้า ในราคา MG สาม นะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ ให้ออปชั่นล้นๆเลยนะคะ ที่สำคัญมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้าด้วยนะ และที่สำคัญไปกว่านั้นสีเดิมทั้งคัน มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะล้ออัลลอยจากศูนย์ เดี๋ยวไอพาไปดูออปชั่นด้านในกันดีกว่าว่าจะเยอะขนาดไหนไปดูกันเลยปะไปเร็ว คันนี้นะคะ ออปชั่นเขาล้นล้นเยอะๆยังไงนะคะ บอกเลยคันนี้รถปี สิบเก้า มาในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออปชั่นเขาให้มาเกินราคาสุดๆไปเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังทั้งคันเนาะ มีจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นจอทัชสกรีน และที่สำคัญมี navigator มาให้ด้วยนะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction นะคะ และไมล์นะคะ ไม่ถึง หนึ่งแสน กิโล หายากมากๆเลยนะคะ ในรถมือสองถ้าพูดถึงการจัดไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยว่าคันนี้จัดได้เต็มจัดได้เกินราคาตัวรถนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ แปดสิบสี่ งวดอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะ และอยากจะบอกว่าคันนี้นะ ถึงจะเป็นแบรนด์รองแต่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าอยากได้ในส่วนของโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็ทักกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ ได้พาไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง คันนี้นะคะ ภายในเขาจะหรูหรานะ เป็นออกสไตล์แบบยุโรปยุโรปนิดๆนะคะ ให้มาเรียกว่าออปชั่นนี่เกินราคาจริงๆ คือยังไงนะคะ ในส่วนของเบาะให้มาเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ ด้านบนของเขานะคะ ก็มีซันรูฟมาให้ด้วย ซึ่งรถในราคานี้นะคะ ถ้าใน segment เดียวกันไม่มีแน่นอนนะ ออปชั่นให้ล้นให้เกินตัวขนาดนี้นะคะ มีที่พักแขนนะคะ เหมือนรถหรูสไตล์ยุโรปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าเป็นยังไงไป ฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบเปิดด้วยรีโมทนะคะ คันนี้ด้านหลังของเขากว้างมากๆเลยนะ ใครที่คิดว่าซีดานนะคะ จะรถเล็กๆหรือเปล่า คันนี้ไม่เล็กแน่นอนนะ ที่สำคัญสมกับราคารถของเขาเลยนะคะ เรียกว่าออปชั่นเกินราคาดีกว่า อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ อยู่ครบเลยเนาะ อ่ะ ฝากไว้อีกทีนึงค่ะ คันนี้ MG ห้า นะคะ มาในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับรถปี สิบเก้า นะคะไออยากแนะนำลูกค้านะคะ ใครที่กำลังหารถเก๋งไว้ใช้งานปีใหม่ๆ ราคาประหยัดออปชั่นเกินตัวนะคะ ก็แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ ฝากเบอร์ติดต่ออีกทีค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ